รัฐประหารในวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พลเอก สนธิ บุญยรัตกลิน ยึดอำนาจรัฐบาลรักษาการ พลตำรวจโททักษิณ ชินวัตร ประเทศไทยเคยมีการรัฐประหารสำเร็จมาแล้ว สิบสาม ครั้ง นอกจากนี้ยังมีกบฏ สิบเอ็ด ครั้ง วงเล็บ รัฐประหารขีดปฏิวัติไม่สำเร็จ วงเล็บปิด และปฏิวัติหนึ่งครั้งคือการปฏิวัติสยามในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า รัฐประหารในประเทศไทย พ.ศ. สองห้าสี่เก้า เหตุการณ์ในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยคณะปฏิรูปการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งมีพลเอก สนธิ บุญยรัตกลิน เป็นหัวหน้าคณะ คนรักษาการนายกรัฐมนตรี พันตำรวจโท ดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตร นับเป็นรัฐประหารในรอบ สิบห้า ปี รัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปในเดือนต่อมา หลังจากการเลือกตั้งทั่วไปที่มีกำหนดจัดในเดือนเมษายนถูกสั่งให้เป็นโมฆะ นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิกฤตการณ์ทางการเมืองที่ดำเนินมานับตั้งแต่กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คณะรัฐประหารยกเลิกการเลือกตั้งซึ่งกำหนดจัดในเดือนตุลา ยกเลิกรัฐธรรมนูญ สั่งยุบรัฐสภา สั่งห้ามการประท้วงและกิจกรรมทางการเมือง ยับยั้งและตรวจพิจารณาสื่อ ประกาศให้กฎอัยการศึก และจับกุมสมาชิกคณะรัฐมนตรีหลายคน พลเอก สนธิ บุญยรัตกลิน แถลงสาเหตุเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน และได้คำมั่นว่าจะฟื้นฟูรัฐบาลระบอบประชาธิปไตยภายในหนึ่งปี อย่างไรก็ตาม คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกาศว่าหลังจากการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลประชาธิปไตยแล้วคณะปฏิรูปการปกครองจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบของคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งยังไม่มีการอธิบายบทบาทที่มีต่อการเมืองไทยในอนาคต หลังรัฐบาลคณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ได้จัดตั้งรัฐบาลชั่วคราว พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้แต่งตั้งพลเอก สรยุทธ จุลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พ.ศ. สองห้าสี่เก้า ต่อมาวันที่ ยี่สิบหก มกราคม พ.ศ. สองห้าห้าศูนย์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชโองการโปรดเกล้าประกาศเลิกให้กฎอัยการศึกใน สี่สิบเอ็ด จังหวัด แต่ยังคงไว้ สามสิบห้า จังหวัด
รัฐประหารดังกล่าวไม่มีการเสียเลือดเนื้อและไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บปฏิกิริยาตอบรับจากนานาชาติมีตั้งแต่การวิพากษ์วิจารณ์ในหลายประเทศเช่นออสเตรเลียการแสดงความเป็นกลางเช่นสาธารณรัฐประชาชนจีนไปจนการแสดงความผิดหวังอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าประเทศไทยเป็นพันธมิตรนอกนาโตและว่ารัฐประหารไม่มีเหตุผลยอมรับได้รัฐประหารในประเทศไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังนับว่าเป็นครั้งแรกที่มีการระบุสาเหตุว่าผู้นำไม่มีคุณธรรมจริยธรรมซึ่งไม่เคยปรากฏเป็นเหตุผลในการรัฐประหารครั้งก่อนหน้านี้ การรัฐประหารในครั้งนี้ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเนื่องจากการที่คณะรัฐประหารได้เข้าเฝ้าในคืนวันที่ สิบเก้า กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยประธานองคมนตรี ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และพระบรมราชินีนาถในการนี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชานุญาตให้ถ่ายทอดสดออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนภายหลังทรงพระราชกระแสรับสั่งกับพลเอกสนธิบุญยรัตกลินว่าสงสารทักษิณเขาเขาทำงานดีและทรงตรัสต่อว่าวันหลังอย่าทำอีกโดยมีผู้นำลง ยูทูบ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะที่สนธิลิ้มทองกุลได้พูดไว้ที่โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่เรสตันรัฐเวอร์จิเนียในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงลำดับเหตุการณ์ว่าตนเองได้รับโอกาสพบหม่อมราชวงศ์บุษบาสถานพงศ์และได้รับของขวัญชิ้นหนึ่ง